สวัสดีค่ะ มาดู พามาดูพ่อพันธุ์อกขาวนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ ไปดูข้างหลัง นี่เห็นไหม สีขาวล้อมรอบ อืม เดี๋ยวรอให้ขันหน้ามา นี่ไหมคะ สีขาวจะล้อมรอบนะคะ ตรงหน้าอกจะขาว ปลายปีกขาว แต่ส่วนหลังจะเป็นสีปีกแมงทับ เเห็นไหมคะ สีปีกแมงทับอยู่ตรงข้างหลังนะคะ อืม นี่ค่ะ เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วนะคะ เพิ่งจะเป็นหนุ่มนะคะ เป็ดของปีนี้แหละ อ่ะ ไม่ไม่เกิดปี เกิดปีที่แล้วเนาะ เกิดปลายปีที่แล้วนะ โอ้แต่ดูเหมือนจะเดินขับเพลกนะคะ สงสัยตีกันเมื่อกี้แม่แอลได้ยินเสียงตีกัน ดังตุบตับตุบตับตุบตับ น่าจะเป็นเป็ดตัวนี้กับ ตัวไหนสักตัวนะคะ แต่เดี๋ยวก็หายค่ะ ถ้าเป็นแบบเจ็บ นิดๆหน่อยๆอย่างนี้เดี๋ยวก็หาย ไม่ต้องเป็นห่วง อ่า นี่ค่ะ อกขาวท้องก็ขาวนะคะ อืมนี่มาดูท้องเขานะ อ่า ท้องขาวนะคะ อืม ท้องขาว เอาเอาเอาไปไหนโดน กลัวกลัวตัวนั้น อืม ท้องขาวหมดเลย อ่า แต่ข้างก้นไม่ขาวเท่า อ่า นี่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 ดูก้น ดูก้น ดูก้น โอเค ก็แทรกขาว แทรก แทรกเขียวดำอ่ะนะคะ นี่ค่ะ เวลาสะท้อนแสงจะสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ ดูอันเอาเองค่ะ เห็นไหมคะ ซูมกันใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้แม่ซูมนะคะ เพื่อจะเห็นรายละเอียดความสวยนะคะ เห็นไหมคะ อ่าตัว สวยงามมากๆค่ะ อ่า เพิ่งจะเป็นหนุ่มนะคะ หนุ่มใหม่ค่ะ ไฟแรงเหมือนกันนะคะ อืม หนุ่มใหม่ไฟแรงเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าจะมีตัวเดียวนะ แบบนี้นะ รุ่นนี้จะมีตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้มีตัวเดียวค่ะ เนี่ยลายนี้ด้วยเนาะลายเนี้ยสีเนี้ยเห็นไหม เห็นปีกข้างหลังไหมคะนี่ป้าทุกคน มันมองเพลินเลยแหละทุกคนมองเพลิน นั่งมองเป็ดเนี่ยมองเพลินเลยแหละ เนี่ย ยิ่งสีที่ชอบเนาะ ยิ่งจะเพลินอ่าแต่มีตัวที่คล้ายนะคะนี่มาแล้วมาแล้ว นี่โอ้โหดูสีค่ะดูสีโอ้โห อ๋อเขาอยากแสดงตัวนะคะเขาเดินมาหาแม่เอาเฉยเลยดูสิคะ อันนี้ก็เพิ่งก็เป็นรุ่นเดียวกันนะคะเพิ่งจะเป็นหนุ่มค่ะ ดูใกล้ๆค่ะโอ้ย ดูกันชัดๆเลยค่ะแม่เอาซูมให้ดูรายละเอียดของสี ปะเถอปะโทปะโทปะโทเดี๋ยวสีงามแท้ปุละ อือหือหน้าอกขาวค่ะหน้าอกขาว อืมแต่ดูท้องก่อนนะคะดูท้องก่อนนะคะ โอ้น่าจะท้องขาวเหมือนกันอ๋อแต่ไม่มีสีขาวที่หาง อ่ะมีนิดนึงนะคะมีนิดนึงต่างกับตัวนี้อ่าเห็นไหม สำหรับใครที่ชอบสีนี้นะคะเห็นไหมซูมให้เห็นกันใกล้ๆรายละเอียดของสีกันเลย อ่าโต เห็นไหมเขามาแสดงตัวเขาก็สวยนะเขาจะประมาณนี้ทุกคน สีผมผมก็สวยนะครับผมนี่นะคะ เห็นไหมคะ เขียวปีกแมงทับอยู่ตรงไหล่นะคะตรงตรงหลังอะต่อจากหลัง ต้นคอมานะคะ แล้วช่วงปลายนี่ก็มาเป็น ออกม่วงม่วงคลำคลามยังไงก็ไม่รู้นะคะเนี่ย อือหือสะท้อนแสงประกาย สะท้อนแสงเป็นประกายนะคะอือหือดูค่ะ ยิ่งตอนมาอยู่ตรงเนี้ยตรงเมื่อกี้น่ะสะท้อนแสงสวยงามมากนะคะ อืม ดูลายค่ะดูลาย อ๋อค่ะ โอ้เธอเบลอเบลอ เบลอนะคะเขาไม่นิ่งให้นะคะ ไม่ว่าจะแคปภาพซะหน่อย เขาไม่นิ่งอ่ะ อืม โอเค ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตตลอดตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ